โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
เข้ายากนะ
raid บ้านมันกันนะครับผม raid แบบ C4 ออนไลน์สู้ไอ้เซฟสู้น้องสู้ เอาแบบเต็มที่เอาแบบเต็มที่เลย
ฮะ สามคนก็สู้ก็ได้
พี่เป็นมายังอ่ะ
เนี่ยพี่ยิงไอ้ตัวสองตัวนี้อยู่มาตายหนึ่งละเองเลยกันเลยเดี๋ยวตามไป
พี่เจไนท์มายังเก็บของเหรอ
อืมเก็บของอยู่เก็บได้อยู่
ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับคลิปนี้เป็นเหตุการณ์จาก live stream ที่ผมเนี่ยได้ทำการ craft C4 ทั้งหมด 9 ลูกนะครับเพื่อที่จะไป raid บ้านคนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเป็นบ้านที่ป่วนเราตั้งแต่ช่วงต้น stream เลยนะครับพวกมันมีทั้ง M2 แล้วก็ snipe เขียวนะครับแต่ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านหลักจริงๆเนี่ยจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนมันเนี่ยที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยเป็น clan อื่นนะครับมาทยอยขนของจากบ้านหลังนี้ไปนะครับผมพวกเราก็ไม่รู้นะครับนะตอนนั้นนะครับผมมารู้อีกทีเนี่ยคืออีกวันหนึ่งเลยนะครับผมเหตุการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนรอติดตามชมเลยนะครับ
ไม่ตายเหรอพี่
โอ้โหสวนกูนัดเดียวเลย
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเซฟ
นัดเดียวเลย
ไอตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม ไม่ตัวเปล่านี่ป่ะสไนเขียวอะ
ทอยพี่เก่งจริงวะทอยพี่เก่งจริงมันให้ตายวะ
แม่งสวนนัดเดียวเลย
กูตายอยู่แป๊บนึงกำลังขึ้น
หลังไม้หลังไม้หนึ่งหลังไม้หนึ่ง
ถ้ามันบินฮอขึ้นมาเก็บของกูนี่จบเลยนะ
ไม่ขึ้นไม่ได้หรอก
ขึ้นไงทำไมจะขึ้นไม่ได้
เต็มอ่ะพี่
ชุดเต็มเหรอ โอ้โหไหวปะวะเหี้ยเราเปลี่ยนแผนไหมสัตว์
เต็ม
ถ้าบ้องก็ได้
มาหลังไม้
ไอ้เหี้ยหูฟังแบตหมดใช่ไหมละ
ไม่ได้พี่ กระสุนก็จะหมด
หูฟังผมแบตหมดแป๊บนึงทุกคน
มันอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมเซฟ
อยู่ข้างบน ไม่อยู่ตรงฟ้าไม้หนึ่งผมเห็นมาแล้วผมเห็นมาแล้วผมเฮ้ย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย มันหนีไปแล้ว
บ้านมัน ทรงแปลกๆ
กระสุนผมหมดปะ
เนี่ยกูอยากลงแววยามากเลยตอนนี้ ยากูหมด
ไปเตรียมยาก่อนเฮ้ยหลังเข้า
เจอมัน ผมวัดเลยนะวัดแบบ ตายตายมันตายเลย
ตายนะ เอเคตายยังอ่ะเซฟ อยากปีนเข้าไปแปะเลยวะเฮีย
เฮ้ยหลังบ้านเข้าตัวนึงน่าจะตัวมันอะ ฝั่งตรงข้ามกับเองฝั่งตรงข้ามเองเซฟ
ตรงข้ามผมเหรอ
เออหลังบ้านมันไง
ชุดอะไรชุดอะไร
น่าจะตัวเปล่าวิ่งขึ้นเข้าบ้านอ่ะ
แถวลานซ้ายใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่ลงแววยานะแป๊บนึงแป๊บเดียว
ใครอยู่ข้างผมอะ
ตาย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 
ตายไม่ตายไม่ตาย ล่วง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 ตาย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 
ชุดอะไรชุดอะไร
ชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็มแตกชุดเต็มแตก
เต็มเต็ม พี่ยิงเจ็บเลย
ชุดเต็มสีอะไรสีดำไหม
ชุดเต็มสีม่วงสีม่วงสีม่วงอ่ะ
ขาวสีขาวสีขาวหรือสีอะไรก็ไม่รู้พี่ยิงเจ็บเลย
หมวกอะไรหมวกกระป๋องไหม
เออ
ตัว
ตายปะเทปตายปะ
ไม่ตายไม่ตายเทไม่ตาย
พี่จะไหนพี่จะไหนพี่ไหนฝากหน่อย
มันตายมันตายมันตาย
ขอฝากหน่อยพี่
ไอ้มันจอดฮอแล้วมันจอดฮอแล้วมันเข้าไปในบ้านนะ
ไปทีมบ้านทีมบ้าน
เออกูรออยู่กูรออยู่
เอ้ยใครมีกระสุนแบ่งผมไหม
ไม่มีแล้วว่ะหมดแล้วกระสุนเล็กอะ
ในบ้านมีกระสุนนะพี่เก่ง
มีอยู่มั้ง
กูจะปีนเข้าไปนะ
กูไม่ได้ดูเลยว่าเมื่อกี้
เข้าได้ไหมพี่เบน
ขอชุดเต็มปะวะเซฟ
ฮะ
ขอชุดเต็มปะ
มีชุดเต็มมีชุดเต็มสีดำข้างบนอ่ะ
พี่เบนซ์มียา
ตายตายตาย
ตัวเปล่าตัวเปล่านั้นนะ
มียาเผื่อไหม
มีแล้วว่ะมีอยู่อ่ะมีหลอดนะไป
อยู่บนหัวผมเนี่ย
พี่ไม่เห็นตัวมันอ่ะมันมีก็
โอ้โหยังผมแตก โอ้ยเอ้ย
เรียกกูตายแน่โอ้โหโอ้ยใจโง่อีกโอ้
เฮียซีโฟเรา
มันหลบอยู่หลังฟางไม้เว้ยเฮ้ยมันโดนเข้า
ตายตาย มันตายมันตายมันตาย
พี่เบนซ์เข้าสวยสวยพี่สวยรีบไปเติมรีบไปเติม
เค
มีคนกำลังไปเสือกทิศเอ็นพี่เบนซ์
ครบหน่อยครบหน่อยครบบ้านหน่อย
พี่เอกถือยาให้ผม
ตรงถนนตรงถนน
ไอ้ผมพาไปเลยก็ได้
เข้าหัว ตายปะวะ
ไอ้ C4 มันล่วงไปไหนวะ
เป็นโปรใคร
ไม่ตายว่ะ ชุดลันไซเข้าหัวไม่ตาย
อีกไหน C4 เองไม่เห็นมีเลยอะ
ผมโยนให้พี่เจไนท์อยู่พี่เจไนท์
อยู่กับผมอยู่กับนี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยหลายตัวเลยนะหลายตัวเลย ตรงเสาไฟอะ ตรงเสาไฟทิศเอ็นอะหลายตัวหลายตัวหลายตัวเลย
โหมาเต็มเลยพี่เบนซ์ เยอะมากเยอะมาก
ไหนวะ
เห็นชะตากรรมละ
เชี่ยมันรู้ดีจังวะไอ้ถอยได้ป่ะเอา
ถอยดีกว่าไหมถอยดีกว่าถอย
move C4 มาได้ไหม
ถอยก่อนดีกว่า
มันออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้พี่
ออกไม่ได้โดนกลางวงล้อม
มันล้อมอยู่ข้างนอกอ่ะ
มันเยอะขนาดไหนอะ
เยอะ3-4 ตัว
เฮ้ยกระสุนหมดควยเอ้ย
ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างบ้าน
เสาไฟอ่ะเสาไฟอ่ะ
ไอ้มันขึ้นมา
ล้มหนึ่งล้มเหลือตัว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 
นอกโดนหนึ่ง มันจะปีนเข้าทางพี่เบนซ์ปะพี่เบนซ์ทำบนไดว่าตรงไหนอ่ะ
ไอ้พี่เบน ถ้ามันขึ้นไปอย่าไปกลัวมันไอ้นี่มันยิงเราไม่ได้
ใครอยู่บนบ้านอ่ะ
พวกเราใช่ไหมอยู่ข้างบนอ่ะพวกเราหมดเลยใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่กระโดดอยู่
มีกระสุนไหมมีกระสุนไหมมีกระสุนมาขอสุนหน่อย
เยอะจะตายว่ะ
พี่เป็นขอสุนเล็กหน่อยพี่
ไม่มีว่ะมีแต่กระสุนล่าสุดนี้ป่ะ
ไอ้ล็อกข้างนอกด้วยนะ กูดูได้ไม่ทั่วด้วย
เฮ้ยประตูมันเปิดนะรอมันปีนขึ้นมายิงนะไอ้ตูบันได
พี่พี่ซ้ายมือซ้ายมือพี่เก่ง
เอา C4 มาหน่อยเอา C4 มาหน่อยพี่จะได้ มีกระสุนเล็กไหมมีกระสุนเล็กไหมแบ่งหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาอีกแล้วไอ้สัตว์นรกเก็บได้เลยใช่ปะ
ตายหนึ่ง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 
เก็บแล้ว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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเค
แรกเก็บแล้ว
จะได้ล็อกฝั่งนู้นเลย
เฮ้ยพี่ล้มพี่ล้มชุบหน่อยชุบหน่อยพี่ตกเลือด
ผมยิงตายอีกหนึ่งผมยิงตาย
ลุกอยู่ลุกอยู่นิ่งนิ่งนิ่งพี่เบนซ์นิ่ง
ดูไว้ครบไว้ครบไว้
บนไดพี่เวทแปะฝั่งไหนวะฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งผมเนี่ย
หยิก หยิบแปะหยิบแปะพี่ไม่ได้เป็นคนแปะ
ไอ้หลังบ้านมีตัวนึงตรง หลังบ้านมันอะ
หลังบิ้วหลังบิ้วหลังบิ้ว
เออหลังบิวอะ
ถอยดีกว่าถอยนะผมถอยนะ
หลังวิวไหนวะพี่
หลังบิวที่เป็น
หลังบิ้วฝั่งนู้น
หินน่ะ
เชี่ยออกไปได้ป่าวะเนี่ยไอสัตว์
ออกมาฝั่งพี่อะได้โล่งๆ
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ผมขอไอดีได้ไหม
พี่ขี่ฮอกลับดิพี่
ไอ
ไปทนายไปทนายไป
พี่
สไนเอาสไนมา
มีโลเกตเหรอ
เฮ้ยขับฮอกลับเลยเออขับฮอกลับขับฮอกลับ
เหมือน มันวิ่งถอยไปนะเซฟ
ไม่ขี่ฮอกลับอ่ะ
เนี่ยฮออยู่เนี่ย
เอ้ยยังอยู่ โดนหนึ่งเซฟ
ตัวไหน
ชุดขาวอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ไอ้พวกเข้าไอ้นี่เลย
โอ้ยพี่เบนซ์มันขึ้นมารูดแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่เบนซ์ขึ้นมารูดแล้ว
เออพี่ลงละ โอ้ตกเลือดตายว่ะ
มีโห ส่วนดำอยู่ในพี่เจไนท์อีกนะ
มองไม่เห็นชื่อว่ะไอ้หัวหมาชุดดำนี่ใคร
ใช่
มัน
ชุดลันไซด้วยอ่ะหน้าพวกมันหมดเลยวะ
มันพวกกันมันหมดเลยพวกมันหมดเลย
เย้ย ไม่โดน
เยอะเลย
ไอพี่มันล้มตั้งเยอะเลยตัวข้างนอกอะตัวข้างนอกหมดแล้วเหลือแต่ตัวข้างในนะตัวข้างนอกเหลือไม่กี่ตัวหรอก
หยิบกลับมาได้ไหมน่ะ
ข้างในล้มลันไซ
ตาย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 
เฮ้ยเข้าไปเอาหน่อยข้างบนเนี่ยมันหมดแล้วมันลงหมดแล้วขึ้นไปเก็บ
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
เหลือ อีกตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ชุดหมาหัวหมาป่า
ไอC4เอากลับมายังอ่ะ
กลับแล้วกลับแล้วเก็บละ
โอเค
พี่เก่งอีกนัดเดียว ตายป่ะล้มป่ะ
ไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยล้มมันล้ม
มันพยายามกู้ของเพื่อนมันพยายามกู้ของเพื่อน
มันล้ม
ล้มป่ะล้มป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่เห็นนะกูไม่เห็นนะยัง ตายเข้าหัว
สวยสวยสวย
อุ้ยโอ้โหผมโดนหลังอีกโอ้ยหวยเอ้ยมันมาเสียอะไรอย่างงี้เนี่ย พี่ขี่กลับได้ยัง
กลับแล้วกลับแล้วกลับพี่จะเข้าไปฆ่ามัน
น่าจะตายหมดอะข้างในอะ
มันมี
เนี่ยศพมันโคตรเยอะเลยเนี่ยเก็บดิเก็บดิเนี่ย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  เฮ้ยอย่ายิงยิงใครวะอย่ายิง
อุ้ยเซฟ
ฮะ
นะ
ผมนั่นพี่ใช่ปะ
พี่
ใช่ใช่
พี่เก่งเห็นไอ้ตัวข้างหลังไหมปะ
เห็นแต่กูยิงไม่ได้เว้ยป่า
ตายสอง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 
มันบัง
สวยสวยสวย
เก็บของข้างในก่อนนะตอนเนี้ยเฮ้ยกูเจอละ ไกลไกลไกลๆตัวไอ้เสื้อขาว
เฮ้ยกูโดนยิงว่ะ
ผมไปเก็บยาแล้วผมจะเข้าไปหาพี่
เวกเตอร์เวกเตอร์
ไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวอยู่ที่330
มัน
บนเขาอะ
นั่นหลังกำแพงไม้อะ
ใครขี่ฮอวะ
ผมผม
พี่
ไม่ได้ทนายเขียวมาไม่ได้ทนายเขียวมา
ศพพี่อะปืนโคตรเยอะเลยศพพี่ปืนเยอะมากถ้าใครเข้าไปเก็บอะ
ไปดิเอาเพื่อนขึ้นไปทิ้งดิขึ้นมาข้างบนเอาเพื่อนไปทิ้งได้อ่ะมีฮอ ขึ้นมาเอาเพื่อนไปทิ้งข้างบน แล้วก็ลงเล่นไปก็ได้เราเดี๋ยวเราอยู่
มันไม่มีอะไรแล้วพี่ผมเก็บมาหมดแล้วเว้ยผมเก็บมาหมดแล้วของอ่ะ
เก็บมาเลย ตัวพี่ก็เก็บมาใช่ป่ะ
กระสุนดำระเบิดถั่วอะไรผมเก็บหมดแล้วแต่มันยังเหลือปืนเล็กปืนน้อยอยู่นิดหน่อย
ลากหัวกู
พี่เก่งอันนี้ผมนะพี่เก่ง ใส่ชุด hazmat ตรงเนี้ยใส่ชุดไอ้ นี่ผมเอง ผมเองตายหมดละ
ผมบอกเลยนะครับผมว่าการที่เราจะ C4 ไป raid บ้านใครก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันออนไลน์อยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับผมในสถิติของทีมผมนะครับมันเคยมีอยู่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมที่เราเนี่ยเอา C4 ไป raid ออนไลน์และชนะนะครับในเซิร์ฟแบบปกตินะครับเซิร์ฟ official อะไรแบบเนี้ย ต้องเข้าใจก่อนว่าเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟธรรมดานะครับทุกคนคือผมสามารถทำลูกบ้องได้นะครับแต่มันก็พอดีกับการ raid นะครับผมแผนของเราที่เราจะไป raid เนี่ยคือเราจะเจาะตามประตูเข้าไปก่อนนะครับจนถึงผนังไฮที่คือห้องหลักของมันนะครับและผมก็ใช้ C4 แปะอันนั้นคือที่เราคิดไว้คือออฟไลน์นะครับแต่คราวนี้มันกลายเป็นออนไลน์ครับทุกคนและตอนนั้นคือเวลาตี 4แล้วนะครับ คือพวกผมไม่ไหวแล้วครับผมอยากจะไปนอนมากแต่ว่าด้วยของที่เรามีอยู่ทั้ง C4 กระสุนดำระเบิดถั่วอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่าด้วยความที่เรากลัวนะครับกลัวจะโดน raid เราอยากใช้ของก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเหลือของไว้เนี่ยมันได้ใช้ของฟรีอีกต่างหากแล้วมันก็ได้ของทางบ้านเราด้วยนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะ raid C4 ออนไลน์นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับมันยากมากแล้วผมก็ได้ C4 กลับมานะครับที่เราเสียไปเห็นไหมตอนแรกไม่ได้เสียคืออยู่ที่พี่เจไนท์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ยังจะกลับไป raid อีกรอบนึงนะครับคราวนี้คือคิดว่าเราต้องชนะแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้เราทำได้ดีมากๆทุกคนเห็นไหมพวกเราทำกันได้ดีมากนะครับเราโคบเราคุมทั้งบนได้แต่ด้วยความที่มันง่วงด้วยนะครับผมพวกเราเลยต้อง รีบ raid อีกรอบนึงนะครับ
เดี๋ยว ไปกับผมมาละไปส่งผมเข้าไปข้างในเลย
เอาบินฮอ
บินเลยบินฮอ
มันมี
ต้องบินฮอไปอ่ะบินฮอไปสองคนเลยเดี๋ยวกูปีนเข้าไปก็ได้
ไปบินฮอไปดีกว่า
เดี๋ยวกูปีนเข้าไปเดี๋ยวกูปีนเข้าไปเดี๋ยวกูปีนเข้าไป
ใครจะขี่ฮอ
เดี๋ยวคุมให้ด้วย ผมคุยเอง
ให้เก่งครบบนบ้านเหมือนเดิมไหม
แล้วนี่ไงผมโค้งไป
พี่เก่งโคนบ้านอยู่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
จะวัดไงวันนี้วัดไม่ได้หรอกน้อง คนละระดับกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดเลยเฮียสู้เลย
เดี๋ยว อัดด้วย ดูเลยใช่ไหม
สู้เลยสู้เลยวัดสุดเลย
วัดสุด แล้วพี่ผมวัดสุด
ใครอยู่บนบ้านมันอ่ะ
พี่
มันมีเซมิกระบอกหนึ่งมีสุดดำกูไม่ได้เก็บมาแน่เลยเฮีย
นี่ใครโยนของอะไรไม่บานเลยตรงนี้เนี่ย
พยายามแบบ ให้มั่นใจที่สุดอะค่อยยิงทีนึง หรือไม่ก็มั่นใจว่าตัวเองจะไม่ตาย
เมื่อกี้พวกนั้นน่ะเป็นพวกลันไซเว้ย น่าจะพี่เบนซ์ไปยิงลากตีนมาแล้วมันก็วิ่งมาพอดีได้ยินเสียงปืนยิงกัน
อ่า
ปะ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  โอ้มันจะมืดแล้วว่ะ รอเช้าป่ะ หรือไงหรือเอาเลย
ไปแม่งเลย
ได้หมด
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่า
เพราะว่ากูมี night vision
พี่เก่งก็ไม่เห็นนะได้รอดก็พอละ
เออ อยากตายแน่
อยู่บนบ้านมันอะใครอยู่บนบ้านมันนะโหล
พี่จะไหนปะ
ผม ถือ AK อยู่เนี่ย
อ้าวได้เคเหรอ
เออ
ไม่เดี๋ยวถือให้งั้นน่ะไอ้เคอะ ถือแบบคุมเลย
มี AK MP5 มีเซมิผมแม่งมีเกือบทุกปืนแล้ว
เดี๋ยวต้องลงไปพี่ป่ะ
ตรงไหนอะ
ข้างล่าง
ลงเลย
มันขึ้นไม่ได้วะ
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด โอ้กูจะตายไอ้เหี้ย
ตายตายตาย ไม่เขาไม่
มันขึ้นไม่ได้อะ
ตาย
ตายปะข้างในอ่ะ
ติดอะไรอะโอ้
ลูกซองใครอ่ะ
ตายหมดตายหมดตายหมด
เข้าไม่ได้วะ
เบนซ์ข้างบน
AK ข้างบนน่ะ ของมันใช่ปะ
โอ้ผม
ของเราของเราของเรา
เอ้าเหี้ยเอ้าโอ้โหพลิกดาวเซฟไอ้เหี้ย
ผมบอกก่อนแล้วกัน
เก็บ C4 พี่ก่อนเก็บ C4 พี่ออกไป
โอ้
เก็บยังเก็บยัง
มืดว่ะเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น
มืดอ่ะ
ตายผมตายโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยพลิกดาว
พี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ถ้ามันอย่าให้มันปิดประตูนะ
ได้ C4 เลยน่ะได้หมดเลยอ่ะ
พี่เว้นยิงตัวหลังหน่อยพี่เว้นหลังเสา
ตายตาย
พี่เว้นมียาไหมมียาปะขอยาหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โห
โอ้ทำไมไกลๆแม่งไม่ค่อยเห็นเลยวะไอ้เหี้ย
พี่ไหนลงมาได้ปะวะลงมาเอาของได้ปะวะไอ้เหี้ยโอ้โหยากว่ะ
ลงไม่ได้อะดิ
ได้พี่จะไหนนี่มีบันไดอยู่ฝั่งนี้ โอ้โห
มันมืดชิบหายเลย
มี เนี่ยบันไดฝั่งนั้นอะ
รอเช้าไหม
โอ้ C4 อยู่ในบ้านแล้ว C4 อยู่ในบ้านแล้ว
ไม่ตอนเช้าเสี ยของเราหายแน่
อ๋อเข้าไปเก็บก่อนดีงั้นอ่ะ
ใช่ต้องเข้าไปเก็บก่อน
มี พี่จะไหนขับฮอเป็นไหมล่ะมันปิดประตูยัง มันเข้าไปแล้วพี่จะไหนทางฝั่งนู้นประตูฝั่งนู้นประตูฝั่งหลังพี่
มองไม่เห็นเลยนะตอนนี้
โอ้ มีฮอยเปล่าวะ
หายาดิเดี๋ยวครับยาข้าวยาไม่ได้ปะ
ไหนข่าวกูแล้ว
หน้าประตูบ้านเหรอ
ใช่หน้าประตูเลยมันปิดประตูยัง
ทางฝั่งรั้วกำแพงไม้เราอะ
มันปิดเลย
มันปิดประตูไปแล้ว
โอ้โหเหี้ย
449ลูกเอง
C4 9ลูกเอง นี่กูนายโยนเลยวะ
เอ้าแล้วทำไม
ปิดจริงเหรอเข้าไปดูใหม่ดิ
ไม่เจาะกันจากข้างบนน่ะ
ข้างบนมันไม่พอพี่
ไปเจาะข้างล่างไง
มันจะออกมาข้างล่างไง มันอยู่พลิกดาวไง
ตายหมด
ไม่ จะไปเจาะข้างล่างเลย
อ๋อไม่เห็น
ลองเข้าไปดิลองเข้าไปดิลองเข้าไปดิหากันก่อนดิ
เข้าไม่ได้ พี่เก่ง
ยังไม่ปิดหรือเปล่า
ปิดแล้วไปปิดประตูไปแล้ว
ปิดแล้ว
เออเมื่อกี้น่าระเบิดประตูก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย เสียดายว่ะพี่ไอ้กลับพอกลับมาเลยพี่
เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันเอามาใช้บ้านเรา
เออแน่นอนเลย
9ลูก
สบายใจหายห่วง
ทำประตู
โอ้ไม่อยากเล่นนะ เลยรู้สึกไงไม่รู้
กูบอกแล้วเกมเหี้ยเล่นทำไม ได้อะไร
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้แม่งเราโลภเกินไว้เซฟไอ้เหี้ยเราคิดว่าเรา easy 1 ประตูไง
แม่ผมเข้าไปยิงให้หมดแล้วไง
ไม่หมายถึงว่า
ผมเข้าไปยิงเออ
เราคิดว่า1 ประตูแล้ว
นั่นแหละ กำลัง easy ไงกำลัง easy
เรา easy ที่แต่เราลืมไปว่าไอ้เหี้ยแม่งพลิกดาว
ผมไม่ได้พลาดพวกคุณพลาดนะ
พี่จะได้ขับมาอย่าเพิ่งจอดจะเอาผมไปส่งหน่อย
เนี่ยเบมเลยเบมเลยเบมเลย
ทางเข้าอยู่ไหนวะยัดแม่มืดชิบหาย
แน่
มองไม่เห็นมืดมืดมืด
เห็นผมปะ
ใครยิงอะไรอ่ะพี่เว้นยิงอะไร
มืด
ยิงหาไฟหาทางเข้า
ก็เราเสีย C4 ไปทั้งหมด 9 ลูกนะครับรวมถึงกระสุนดำแล้วก็ ระเบิดถั่ว <laughs> นะครับผมบอกเลยคืนนั้น <laughs> เป็นคืนที่นอนไม่เต็มอิ่มเลยนะฮะนอนไม่หลับนะครับผม คือแบบ มันช็อกมากนะครับเหตุการณ์ ที่เราเจอนะครับผมคือถ้าเราได้แปะสักหน่อยก็ยังดีทุกคนแต่เมื่อกี้คือผมไม่ได้แปะเลยสักลูกนะครับ ด้วยความที่เราไม่ทำตามแผนที่เราวางไว้นั่นแหละนะครับเราคิดว่ามัน easy deep 1 ประตูแล้วนะครับแต่ เราก็พลาดนะครับมันมีพลิกดาวนั่นเองนะครับผมถ้าเมื่อกี้ผมเปลี่ยนจากการที่ไม่วิ่งเข้าไปแล้วระเบิดประตูเหล็กก่อนเนี่ยอย่างน้อยเพื่อนเราเนี่ยยังเข้าไปเติมเข้าไปเก็บศพได้นะครับแต่คราวเนี้ยผมเสือกโลภกันไงฮะ ก็เลย นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นเราก็สูญเสีย C4 ไป แล้ว ทุกอย่างก็จบนะครับ แต่บ้านเราไม่ได้โดนมัน raid นะครับคือไอ้พวกนั้นมันขนของย้ายไปนะครับผมโชคดีมากเลยที่มันไม่มา raid บ้านเราต่อ นะครับ การ raid ออนไลน์เนี่ย มันมีทั้งความ ผมจะบอกว่า มันต้องใช้ความทีมเวิร์กมากๆเลยนะครับทีมเวิร์กแบบจริงๆเลยนะครับและยิ่งถ้าเป็น raid C4 ออนไลน์ด้วยเนี่ย มันต้องทีมเวิร์กแบบคูณ10เข้าอีกอ่ะนะครับถ้าเป็นบ้องยังไงเพื่อนเรายิงจากนอกบ้านอยู่แล้วใช่ไหมเรา cover ได้เราอะไรได้แต่ C4 เนี่ยคือผมต้องวิ่งไปแปะตามผนังในบ้านมันนะครับ บอกเลยว่ามันยากนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่ดูจนจบแล้วรู้สึก fail ไปตามๆกันนะครับ ที่ผมทำวิดีโอนี้ออกมาเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่าการเล่นเกม Rust เนี่ยมันก็ต้องมีการ fail เกิดขึ้นบ้างนะครับไม่มีใครที่มันจะชนะไปทุกครั้งที่เรา raid นะครับผม นะครับอยากให้ทุกคนดูว่ารู้ว่ามีคนที่ยังแพ้อยู่เหมือนผมอีกหลายๆคนเลยนะครับผมไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างและก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับในเกมนี้ และทุกเกมด้วยนะครับมันต้องมีแพ้แล้วก็มีชนะบ้างนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ความสนุกเราได้ความตื่นเต้น เราเสพตรงนี้ก็พอแล้วนะครับเราไม่ต้องไป ว่าคนคนใดคนหนึ่งว่าเอ้ยมึงเล่นกากว่ะมึง raid fail ว่ะอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่ามันมีหลายคนมากที่เป็นแบบผมนะครับ เพราะว่าเกมเราสู้กับคนนะครับ เราไม่ได้สู้กับบอทนะครับผม ไว้เจอกันใน EP หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ EP หน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรใน story ของ Rust ก็รอติดตามชมนะครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกัน